กระทั่งมาถึงเรือน หรือก็คือตำหนัก ก้าวเท้าอย่างระวัง ตนยังไม่อยากเก็บร่างของหญิงสาว จากใต้ถุนเรือนก่อน เขากล่าวก่อนหัวเราะคิกคัก ในคำที่ตัวเองพูด อันคิดว่าตลกโปกฮา แต่ทว่านวลเธอไม่ได้มีอารมณ์ขันด้วย ถึงกระนั้นหมอผีหนุ่มหาได้สนใจไม่ กระทั่งเดินขึ้นมาบนเรือน อันมีห้องหับตั้งอยู่กลางเรือน นวลถามทันที แน่ใจหรือว่าเป็นตำหนักของตัวเอง หมอผีหนุ่มหัวเราะ ตอบกลับอย่างตรงๆ มันไม่ใช่เรือนของตนแน่แท้ ตามคำสั่ง หากเรือนไหนว่าง หมอผีที่มาก่อนได้จับจองก่อน สามารถเข้าอยู่ได้ โดยไม่มีเงื่อนไข เรือนของชายชราขี้เมา ถึงแม้จะเหม็นสาบสุราเล็กน้อย แต่ถือว่าเป็นเรือน มีอาคมไหลเวียนดีทีเดียว อาจเพราะเจ้าของคนก่อน นวลคิ้วขมวด ถามกับชายหนุ่มว่ารู้ได้อย่างไร ว่าเรือนหลังนี้เป็นของชายชรา อีกทั้งยังมีอุปนิสัยชอบดื่มน้ำเมา หมอผีหนุ่มมองซ้าย มองขวา ก่อนชี้ไปยังมุมหนึ่งของระเบียง ตัวเจ้าของเรือนเขายังยืนอยู่ที่เดิม เฝ้ารออะไรสักอย่าง ถามอะไรไปก็ไม่ยอมบอก สงสัยจะมีห่วง นวลมองตามนิ้ว เห็นความว่างเปล่า ขนกายตั้งลุกชูชัน ทำให้เธอต้องเอามือมาลูบๆตัว ปากบอกให้รีบเข้าเรื่อง ทำพิธีเสีย ชายหนุ่มจึงเรียกเข้ามาภายในห้อง ที่ซึ่งตอนนี้ถูกแปลเปลี่ยนกลายเป็นตำหนัก อย่างที่พบเห็นได้ทั่วไป ต่างกันตรงที่มันมีแต่ของประหลาดของแปลก เช่นกะโหลกลิง โถใส่ดิน สายสิญจน์สีดำ อันระยงระยาง พันไปทั่วห้อง ส่วนกลิ่นตลบอบอวนไปด้วยกลิ่นธูป หรือสมุนไพรอะไรสักอย่าง ที่มันหอมเตะจมูก ชวนให้เคลิบเคลิ้ม หมอผีหนุ่มบอกให้นวล นั่งอยู่เบื้องหน้าของโต๊ะหมู่บูชาสิ่งอัปมงคล เขาให้นวลถอดเสื้อผ้า เหลือแค่กายเปล่าๆ หญิงสาวปฏิเสธทันที ทำให้หมอผีหนุ่มบอกกับนวลว่า บอกเองไม่ใช่หรือ ยอมทำได้ทุกอย่าง หากไม่ทำก็กลับไปเสีย กลับไปใช้ชีวิตชีช้ำอันควรจะเป็น หญิงสาวกัดฟัน มองจ้องหมอหนุ่ม ถามถึงขั้นตอนการทำพิธี เขาบอกอย่างไม่มีปกปิด หลังนวลเปลื้องเสื้อผ้า เขาจะเอาน้ำอบอันผสมกับน้ำมันพรายชโลมไปทั่วกาย หลังจากนั้นจะเอาสายสิญจน์ผูกมัดกับกระหม่อม และเอามาพันกับคู่ตุ๊กตาดินเผา ที่เหลือเพียงแค่นวลตั้งจิตให้มั่น ยิ่งอยากครอบครองชายคนนั้นเท่าไหร่ยิ่งดี อาคมที่ทำมันจะยิ่งแข็งแกร่ง เป็นอันเสร็จพิธี หญิงสาวหลังได้ฟังก็ถามในข้อสงสัยคาใจ ไม่ได้เอาตุ๊กตาไปซ่อนไว้ในหมอนหรือภายในห้องหรือ หมอผีหนุ่มหัวเราะก่อนตอบ นั่นมันวิชาอาคมของหมอผีไม่ได้กล้าแกร่ง จำเป็นต้องเอาของไปวางไว้กับตัวเป้าหมาย แต่หากหมอผีมากวิชาแค่ส่งไปคล้ายกับลมเพลมพัด มันก็เพียงพอแล้ว หญิงสาวตกลงในการทำพิธีแต่มีข้อแม้หากว่าพิธีล้มเหลวเธอนั้นจะมาเล่นงานหมอผีหนุ่มและไม่จ่ายอัดแม้แต่แดงเดียว ทางหมอผีหนุ่มรับข้อเสนอด้วยความมั่นอกมั่นใจในความสามารถของตนเอง ว่าแล้วนวลค่อยๆเปลืองผ้าด้วยความรู้สึกไม่เต็มใจนัก หมอผีหนุ่มยิ้มหวานขณะกำลังมองเรือนร่างของนวล ทำให้หญิงสาวบอกให้หยุดจ้องและทำหน้าที่ จึงทำให้หมอผีหนุ่มค่อยๆเริ่มจัดการทำพิธี ขณะเอาน้ำอบผสมน้ำมันพรายค่อยๆทาตัวของนวล หญิงสาวเริ่มรู้สึกถึงความแปลกกายร้อนรุ่มอย่างบอกไม่ถูก หาใช่ความร้อนรุ่มของกายที่ป่วยไข้แต่เป็นความร้อนรุ่มมักในกาม นวลรีบถามอย่างไม่บอกตรงๆความรู้สึกที่กำลังเป็นมันปกติใช่หรือไม่ หมอผีหนุ่มพยักหน้าขณะกำลังสวดก่อนจะจบบท แล้วบอกกับนวลว่า หากรู้สึกร้อนรุ่มให้ใช้ความรู้สึกนี้คิดถึงคนที่นวลต้องการจะครอบครองใช้กายร่วมรักกันอย่างไม่ยึดติด หญิงสาวทำตามอย่างที่หมอผีว่าโดยหางตาเหลือบมองหมอผีหนุ่มที่ซึ่งตอนนี้เขาเอาสายสิญจน์ผูกกระหม่อมและลากโยงไปพันกับตุ๊กตาดินเผาที่วางอยู่ไม่ไกลมือ ภาพของนวลตัดเหลือเพียงแค่ตัวเองกับพญานรสิงห์ที่กำลังร่วมรักในจินตนาการ ทว่าขณะที่นวลกำลังเข้าด้ายเข้าเข็ม จู่ๆมีจังหวะหนึ่ง นวลเหมือนได้สติเสี้ยววิ ตาของเธอเปิดเห็นหมอผีหนุ่มกำลังร่วมรักกับเธอ ลักษณะหมอผีหนุ่มแตกต่างออกไป ผิวกายเต็มไปด้วยรอยแผลเป็นอันมีลักษณะคล้ายกับรอยสัก หญิงสาวพยายามจะกรีดร้องแต่เสียงไม่สามารถออกมาจากลำคอได้ เป็นจังหวะเดียวกันที่หมอผีหนุ่มตามที่นวลเห็นดันสบตาพอดิบพอดี ก่อนที่นวลจะคิดอะไรเพิ่มเติมได้ หมอผีหนุ่มก็เป่าลมใส่หน้าของนวล ทำให้หญิงสาวกลับไปตกอยู่ในภวังค์อีกครั้ง ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ นวลดีดตัวลุกขึ้นนั่ง ด้วยความตกใจ โดยร่างยังคงเปลือยแต่มีเสื้อผ้าปกปิดห่มให้ เธอหันไปทางขวาเห็นหมอผีหนุ่มกำลังนั่งสมาธิ หันหน้าเข้าโต๊ะหมู่บูชา เป็นให้หญิงสาวรีบถามเกิดอะไรขึ้น หมอผีหนุ่มค่อยๆลืมตาก่อนชวนคุย ตื่นแล้วหรือ ข้านั้นเห็นหลับไปนานกลัวว่าจะหนาว จึงเอาเสื้อผ้าห่มให้ หญิงสาวรีบสวมเสื้อผ้าบอกให้หมอผีหนุ่มอย่าหันมา ทางหมอผีหนุ่มรับปากจนนวลสวมเสื้อผ้าจนเสร็จ หญิงสาวก็ถามกับหมอผีพิธีกรรมเสร็จแล้วใช่ไหม ทางหมอผีหนุ่มพยักหน้า บอกให้นวลกลับเรือนได้ ตอนนี้ของได้ถูกส่งไปยังชายที่นวลหมายปองแล้ว หญิงสาวไม่รอช้ารีบออกจากห้องทันทีโดยพูดทิ้งท้าย หากมันได้ผลจริง รุ่งขึ้นจะเอาอัดมาให้ หมอผีพยักหน้าโดยไม่พูดอะไร นอกจากแสยะยิ้ม ส่วนนวลค่อยๆก้าวเท้าลงจากบันได อันเนื่องจากเจ็บบริเวณโยนี แม้ในใจมีข้อสงสัยเหตุใดการทำพิธีถึงทำให้บริเวณที่ว่าเจ็บปวดรู้สึกระบมแต่หากคิดถึงผลลัพธ์อันเป็นไปได้ด้วยดีแล้วก็มันคุ้มค่าที่จะทำ หญิงสาวเดินโซซัดโซเซ ปากแสยะยิ้มกับเรือนในยามวิกาล อันมีชายฉกรรจ์มากหน้าหลายตา หรือก็คือพวกหมอผี กำลังจ้องมองมายังเธอ บ้างเข้ามาแทะโลม บ้างเข้ามาแตะเนื้อต้องตัว แต่นวลหาได้สนอกสนใจไม่ เธอเพียงแค่สลัดทิ้ง คิดในหัวกลับไปจะได้เป็นถึงหญิงที่พญานรสิงห์หลงรัก ทว่าขณะที่เหตุการณ์เริ่มจะเลวร้ายขึ้นทุกที พวกหมอผีจิตอัปรีก็ไม่ได้คิดจะแทะโลมหรือเพียงแต่เนื้อต้องตัว พวกมันคิดจะได้มากกว่านั้น แต่เมื่อเข้าใกล้นวลอีกครั้ง พวกมันกลับผงะ ราวกับเห็นอะไรบางอย่างน่ากลัวจากนวล ก่อนจะรีบถอยกลูปล่อยให้นวลเดินทางกลับเรือน ส่วนทางพญานรสิงห์ที่ซึ่งตอนนี้เขากำลังนอนหลับพักผ่อนภายใต้ผ้าแพรลวดลายวิจิตร จู่ๆลมเบาๆบางๆค่อยๆพัดผ่านเข้ามาทางหน้าต่างที่เปิดอยู่ มันลอยละล่องเหนือร่างพญานรสิงห์ ก่อนจะลดต่ำเพื่อจะทำอะไรบางอย่างกับร่าง แต่ทว่าไม่ทันได้ถึงตัว พญานรสิงห์ก็ลืมตาเขาพลิกตัวพร้อมกับมือคว้าดาบอันซ่อนอยู่ภายใต้ผ้าห่มชักออกมาพร้อมฟันเข้าใส่ลมหรือควันอะไรแปลกๆอันลอยตรงหน้าทันทีที่ควันแปลกๆโดนฟันมันปล่อยเสียงกรีดร้องผสมปนเปไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายสนั่นลั่นเลือนก่อนจะหายไป ไม่ถึงอึดใจเสียงโครมครามของเหล่าทหารบ่าวไพร่ วิ่งกลูขึ้นมาบนเรือนใหญ่ ปากตะโกนถามว่าเกิดอะไรขึ้นกันระงมไปทั่วพร้อมที่พญานรสิงห์เปิดบานประตูห้องออกมาพอดี โดยในมือนั้นยังถือดาบคู่กาย พวกทหารรับใช้รีบถาม เกิดอะไรขึ้นขอรับ พวกเราได้ยินเสียงกรีดร้องดังสนั่น มันน่ากลัวมาก ชายพญาก็ตอบกลับ มีบางอย่างเข้ามาในห้องของกู ต้องเป็นฝีมือของหมอผีคนใดคนหนึ่ง มันคิดจะทำอะไรบางอย่างกับกู พญากล่าวด้วยความโกรธ พวกฐานก็ถามต่อ ท่านพญาบาดเจ็บตรงไหนหรือไม่ขอรับ ชายพญาส่ายหัว บอกว่าไม่ได้รับบาดเจ็บ แต่เรือนของเรามันไม่ปลอดภัยอีกต่อไป ขอให้ทุกคนระวังให้ดี เช่นนั้นนี่คือคำสั่ง ไปปลุกบ่าวไพร่ทุกคนให้ขึ้นมาบนเรือนใหญ่ ไม่นานนัก พวกบ่าวไพร่หรือแม้แต่ทหารรับใช้ ต่างชุลมุน ยกโขยงขึ้นมาบนเรือนใหญ่ เป็นเวลาเดียวกันที่นวลกลับมาถึงเรือนพอดี เธอเดินเข้ามาแทรกแฝงรวมกับพวกบ่าวคนอื่นๆ ขึ้นมาข้างบนโดยไม่มีใครสังเกต หลังทุกคนใต้อานัตพญานรสิงห์ขึ้นมาบนเรือนใหญ่กันหมดแล้ว ชายพญาประกาศก้อง นับต่อจากนี้ ขอให้บ่าวไพร่ทุกคนขึ้นมานอนบนเรือนใหญ่ ส่วนใครใกล้จะหนีจะออกจากที่นี่ ข้าไม่ถือโทษโกรธ รุ่งขึ้นค่อยมารับเบี้ย เพื่อเอาไปใช้ตั้งตัวซื้อข้าวปลา หลังพญานรสิงห์พูดจบ เสียงเซ็งแซ่ของบ่าวไพร่รวมไปถึงทหารรับใช้ พูดคุยกันไปมาเสียงดัง จับใจความประโยค ดูเหมือนมีบางคนที่ลังเล ส่วนพญานรสิงห์เดินมานั่งยังศาลาที่พัก ไม่พูดไม่จา เฝ้ามองคนของตนตัดสินใจ ด้วยใบหน้าที่เศร้าสร้อย ตอนจะมีทหารคนสนิทที่เดินทางไปในหมู่บ้านกับพญานรสิงห์ เขาพูดขึ้น ใครจะคิดอย่างไรก็แล้วแต่ ตนนั้นขออยู่รับใช้พญาต่อไป แม้ว่าชีวิตจะหาไม่ก็ตาม ที่พวกเรารอดมาได้ หรือมีที่อยู่ที่หลับนอน มีที่กินกว่าไพร่คนอื่นๆ ล้วนมาจากความเมตตาของพญานรสิงห์ พวกบ่าวได้ฟัง ก็ต่างเห็นด้วยกับชายทหารคนนี้ ก่อนพญานรสิงห์ตะโกนบอก นี่ไม่ใช่การบังคับ หากใครใคร่อยู่ก็อยู่ หากใครใคร่ไปก็ไป ทว่าเสียงของทุกคน ลงความเห็นแล้วว่า จะอยู่กับพญานรสิงห์ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ชายพญาบอกให้พวกบ่าวระมัดระวังตัวให้มาก และอย่าเข้าไปในหมู่บ้าน อาหารการกินก็ใช้ผักที่ปลูกในสวน และปลาที่หาได้จากแหล่งน้ำตรงท่า ส่วนขาดเหลืออะไร พญานรสิงห์จะเป็นคนเข้าไปในหมู่บ้านเอง ตกลงนัดแนะกันจบ บ่าวก็เริ่มหาที่หลับที่นอน พญานรสิงห์หันไปเห็นนวลพอดี ชายผู้เป็นพญาก็เดินตรงไปหาหญิงสาว ที่นั่งทำท่าเหนียมอาย รอดูผลลัพธ์ ชายพญาชวนนวลลงไปข้างล่างเรือน โดยจับมือถือแขน ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นกับนวลมาก่อน ในใจของนวลคิดว่าวิชาอาคมของไอ้หมอผีหนุ่ม มันได้ผลดีทีเดียว กระทั่งพากันมาถึงหน้าเรือน ตรงนี้ซึ่งไร้ปลอดผู้คน พญานรสิงห์ค่อยๆยื่นหน้าเข้าใกล้ ทำให้นวลจือปากเล็กน้อย ตาหลับพลิ้ม คิดว่านี่คือการจูบแน่ๆ ทว่าสิ่งที่คิดกลับผิดคาด เมื่อพญานรสิงห์พูดขึ้นว่า เอ็งไปทำอะไรมาหรือเปล่า นวลตาโตเบิกขึ้นเห็นสีหน้าของพญานรสิงห์เขาดูโกรธและสงสัย หญิงสาวส่ายหน้าทำท่างุนงงถามกลับพญานรสิงห์ไฉนจึงถามออกมาเช่นนี้ พญานรสิงห์ไม่พูดไม่จา จับตรงผ้ากระโจมอกของนวลหญิงสาวมีท่าทีเขินอายคิดในหัวพญานรสิงห์จะทำตรงนี้จริงๆหรือ ทว่าสิ่งที่นวลคิด กลับผิดคาดเป็นรอบที่สอง เมื่อพญานรสิงห์ใช้ดาบเฉือนกระโจมอกของนวล ออกมาขนาดเท่าผ้าเช็ดหน้าก่อนจะเดินตรงไปที่หน้าเรือนอันมีบรรยากาศมืดมิดและเงียบสงัด ชายพญาถามกับอากาศธาตุมึงเป็นใครตามคนของกูมาทำไมโดยนวลมองด้วยความงุนงงทันใดนั้น พญานรสิงห์ก็โยนผ้าจากกระโจมอกของนวลออกไปเบื้องหน้าพร้อมกับปาดาบในท่าปาหอกตามหลังผ้าที่โยนออกไป ปลายดาบปักเข้ากับต้นไม้ พร้อมกับเศษผ้ากระโจมอก พญานรสิงห์เดินไปคว้าดาบและกลับมาหาหญิงสาวบอกกับนวลสั้นๆห้ามออกจากเรือนมีบางสิ่งกำลังหมายตาพูดจบ พญานรสิงห์ก็ขึ้นเรือนใหญ่ไป ตัดกลับไปยังหมอผีหนุ่ม มันแหกปากร้องด้วยความเจ็บปวดมือกุมหน้าข้างหนึ่งโลหิตไหลซึมออกมาระหว่างนิ้วหยดย้อยเต็มพื้น ก่อนค่อยๆเอามือออกเห็นแผลเวอะขนาดใหญ่ตรงหางตาปรากฏว่าดวงตาของหมอผีหนุ่มมันได้บอดสนิทไปแล้วเพราะแผลที่เวอะยาวจนเกือบถึงหู ชายหมอผีกัดฟันทุบต่อยลงพื้นไอ้พญาไอ้พญาระยำทำกับกูได้ เขากล่าวด้วยความโกรธแค้นทันใดนั้นผิวกายที่ดูสะอาดสะอ้านค่อยๆกลับพลิกเป็นกายอันมีแผลเป็นจากอักขระหน้าตาคล้ายกับศพเละเทะดูไม่ได้ หมอผีหนุ่มที่ร่างกายเปลี่ยนสำรอกน้ำเลือดน้ำหนองออกมากองใหญ่ มารีบเอาผ้าห่มกายก่อนจะพาตัวเองลงจากเรือน มุ่งตรงไปสู่เรือนตระกูลโทมัส เอาล่ะครับ หมอผีหนุ่มมันเป็นใคร ชายชราขี้เมาตายเพราะอะไร โปรดติดตามในตอนหน้าพรานป่าผจญภัยหากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รักท่านผู้ชมเสมอไม่เชื่ออย่าลบหลู่